สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 24 กรกฎาคม 2565 นะครับ มีการรายงานข่าวว่าสมาคมเพื่อการโทรคมนาคมทางการเงินระหว่างธนาคารทั่วโลกหรือที่เรียกกันเข้าใจง่ายๆว่าสวิฟต์ผู้ให้บริการโอนเงินระดับโลกได้รายงานว่าสกุลเงินเหรินเหมินปี้หรือว่าสกุลเงินหยวนของจีนนั้นยังคงครองอันดับที่ 5 ในฐานะสกุลเงินที่ถูกใช้งานมากที่สุดทั่วโลกเมื่อคิดตามมูลค่าประจำเดือนมิถุนายน 2565 โดยส่วนแบ่งนั้นอยู่ที่ 2.17% ขณะที่อันดับ 1-4 ได้แก่ดอลลาร์สหรัฐนะครับยูโรปอนด์สเตอร์ลิงแล้วก็เงินเยน ข้อมูลจากสวิฟต์ระบุด้วยว่านะครับว่า มูลค่าการชำระเงินหยวนของเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้น 6.61% เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคม 2565 ขณะที่มูลค่าการชำระเงินของบรรดาสกุลเงินทั้งหมดเพิ่มขึ้นในภาพรวมที่ 5.3% นอกจากนี้เงินหยวนครองอันดับ 6 ด้านการชำระเงินระหว่างประเทศหากไม่นับรวมการชำระเงินภายในยูโรโซนด้วยส่วนแบ่ง 1.45% เมื่อเดือนมิถุนายน 2565 นะครับเป็นความเคลื่อนไหวทางการเงินที่น่าสนใจมากนะครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นในเดือนมิถุนายนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการชำระด้วยเงินหยวนนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าค่าเฉลี่ยการชำระด้วยสกุลเงินทั้งหมดเนี่ยครับในภาพรวมที่เพิ่มขึ้น 5.3% แต่ว่าในส่วนของเงินหยวนอย่างเดียวนั้นเนี่ยก็พบว่าเพิ่มขึ้นถึง 6.61% ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์เรื่องของสถานการณ์การเงินหลายฝ่ายนั้นจับตามองว่าการที่เวลานี้ไม่ว่าจีนไม่ว่าในส่วนของรัสเซียนั้นเนี่ยกำลังเดินหน้าเพื่อที่จะลดการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ยกำลังส่งผลแม้ว่าจะไม่ได้ดำเนินการหรือว่าส่งผลเนี่ยในแบบทันทีทันใดแต่จากสถานการณ์รายงานการเงินประจำเดือนในแต่ละเดือนนั้นก็จะเห็นว่าการกลับมาใช้เงินหยวนนั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแทนที่การใช้เงินดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเงินยูโร แม้ว่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นยังได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งก็ตามแต่ประเทศที่ทำมาค้าขายกับทางด้านจีนรัสเซียแล้วก็ประเทศในกลุ่มบริกนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าพวกเขานั้นประกาศกันออกมาอย่างต่อเนื่องว่าจะลดใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอย่างล่าสุดนั้นเนี่ยทางด้านรัสเซียกับทางด้านอิหร่านก็ประกาศใช้เงินรูเบิลนะครับในการทำมาค้าขายระหว่างกันโดยจะไม่ใช้สกุลเงินดอลลาร์อีกต่อไปนอกจากนั้นแล้วจีนเองเนี่ยเวลาทำมาค้าขายกับชาติต่างๆอย่างล่าสุดนั้นเนี่ยครับจะซื้อเหล็กจากทางด้านออสเตรเลียก็จะต้องซื้อเป็นเงินหยวนเท่านั้นหากว่าออสเตรเลียไม่ยอมจีนนั้นก็จะไม่ซื้อเหล็กจากออสเตรเลียนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าขั้วอำนาจใหม่ที่หลายฝ่ายนั้นจับตามองก็พยายามที่จะด้อยค่าเงินดอลลาร์สหรัฐลงไป โดยค่อยๆเซาะไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับดังนั้นจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์การชำระเงินหยวนนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆเดือนและเพิ่มมากกว่ามูลค่าเฉลี่ยของการชำระด้วยสกุลเงินอื่นนะครับแม้ว่าเปอร์เซ็นต์นั้นยังไม่พุ่งสูงสักทีเดียวแต่สิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นได้ว่าเงินหยวนนั้นกำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ